เอากินได้บ่มีบัด จะเป็นหยังเจ้า แนวนี้ก็ยัง
พี่น้อง แกงไตปลาเนี่ย จั่งซี้เลย เม็ดบักมี่เรา ต้มแล้วมันรอไปแกงไตปลาเดี๋ยวสิแกงสู่กินดอก สิแกงสู่พี่น้องกิน โอ๊ย
แหม
กระดินกระดอนสิบ่ให้กินแต่ว่า
เบิด
เสร็จแล้ว
โทรมาเสียง
ถูมันเที่ยงบ่
อืม
เอาบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกบ่
เฮ็ด
คือดูคือขยันแท้ ทำดีมากค่ะ เนาะพี่น้อง เป็นสามีก็ต้องทำดีจั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ย ผัวเมียไปเฮ็ดงานข้างนอกบ้าน <laughs> สิกินอยู่พี่น้อง ติดมือ มันลื่น
แจ้ว่าเป็นไงติดมือ เอาไปเนี่ยล้างมือไปพี่น้อง
มาล้างให้หยังเจ้าของไปให้เขาหยัง
กินข้าวแล้ว
แซ่บพี่น้อง เม็ดขนุน เม็ดขนุนต้ม
ใส่นะสมุยมานะ ก็มาบอกน้องมาม่วนนำกันตั่ว มาพูดมาคุยมาจากัน ไปไสเบิดน้อ
เจ้าที่จุ๋ยบ่
นอนหลับกันแล้วบ่
พี่น้องว่ากำลังกินข้าวคือกัน
ฟ้าวนอนหลับเด้อ มาเว้านัวหัวม่วนนำกันก่อน เจ้าจะว่ากินเบิดเด้อแม่นหยังต้องเจ้า
บ่กินบ่เบิดดอก
<laughs> กินเบิดเจ้า ยืงท้องให้เจ้า เอ้า ลืมกัน อ่ะ ขออนุญาตหนีข้างก่อนเด้อ
ยาวบ่
กินยา ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากๆครับ ร่ำรวยร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆ เป็นกำลังแรงใจแนะนำติชม ขอให้อยู่ดีมีแรงร่ำรวยร่ำรวยเจริญเจริญครับเด้อ ซอยอุ้มซอยสู้ซอยหนุนซอยตุ้มให้เด้อพี่น้อง <laughs> ก็บ่มั่วซั่วตัวที่ตัวเด่นตัวเด้อ คือมือไปมาว่าลงไปเนี่ย
สิพ่อ
อ่ะพี่น้อง เอาละครับ สำหรับว่าจากคำใดบ่สุภาพวาจาใดบ่ม่วนขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาคอมเมนต์ติชมได้ว่าเป็นแนวใด ขอบคุณขอบคุณพี่น้องป้องปายทุกๆทุกคนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะพี่น้องฮักพี่น้องเด้อจ้าเด้อพี่น้องเด้อ